3 เหตุผลครับผมที่จะต้องมาเปลี่ยนช่วงล่าง ALPHARD VELLFIRE ที่ GODTOWA หนึ่งมีสินค้าให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น part โตโยต้านะครับ หรือจะเป็นโช้คของแต่งนะครับ ของยี่ห้อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SKS คัสโกนะครับผม หรือจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เพิ่มความปลอดภัยก็ยังมีครับ พวกชุดค้ำต่างๆนะครับผม ซึ่งลูกค้าสามารถมาที่เดียวจบได้ทุกอย่างนะครับผมไม่แล้วแต่สไตล์การใช้งานของลูกค้า เรามีครบทุกอย่างครบวงจรพูดง่ายๆมาที่เดียวจบแน่นอน 2ครับผมเรามีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ให้คำปรึกษาและก็แนะนำนะครับ เรื่องของการใช้งานนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เรามีรถให้ทดลองขับด้วยครับผมว่า feeling ของรถที่มันเสริมสมรรถนะไปแล้วเนี่ยมันดีกว่ารถเดิมยังไงนะครับ ซึ่งบางคนบอกว่ารถเดิมๆของฉันก็ดีแล้ว แต่ถ้ามาลองรถที่ GODTOWA ก็จะรู้ว่ามันดีกว่ายังไงนะครับผมซึ่งลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ มาลองแล้วไม่ชอบไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมแต่อยากให้มาลองแล้วพบกันครับที่ GODTOWA 3ไม่ต้องรอคิวนาน สินค้าเรามีรับประกันหลังการขาย แถมบางตัวนะครับ เรามีรับประกันพึงพอใจด้วยครับผมใส่ไปแล้วไม่ดีนะครับ สามารถคืนของได้ด้วยครับ ภายใน 7 วันถ้ายังไงนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องช่วงล่างนะครับผมซึ่งมันมีอาการหลายแบบหลายสไตล์นะครับ มาที่ GODTOWA ครับ เราจบได้ที่เดียวแน่นอนครับผม หลายๆคนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของช่วงล่างนะครับ มีอาการเวียนหัวบ้าง อาการรถโคลงเคงบ้างนะครับผมก็สามารถนำรถเข้ามาให้เราตรวจเช็คบริการได้นะครับผมและก็ที่สำคัญครับ สามารถมาลองรถที่ร้านนะครับ ซึ่งเป็นรถตัวอย่างนะครับ ว่ารถที่ใส่แบบอัปเกรดแบบเต็มระบบมันดีกว่ารถเดิมยังไงนะครับ แล้วคุณจะรู้นะครับว่ารถที่มีการอัปเกรดมันดีและเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ได้ดีขนาดไหนนะครับ ยังไงพบกันได้ที่สำนักแต่ง GODTOWA